สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คลิปนี้นะคะเราก็ยังมาอยู่กับงานมาม่า
อ่ะวันนี้ก็มาม่ายาวๆใช่แล้ว
ใช่วันนี้มากับ Treasure ใช่ค่ะเป็น performance ของน้องนะวันนี้มีเพลง
อืม วันนี้ก็มีสามเพลงด้วยกัน
Boy I love you แล้วก็
แล้วก็อืม
มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ
มา
มาพร้อมอะไรอะปืนเหรอ
เออปืนเลเซอร์
มันมีชื่อบอก
คอนเซปต์ดูล้ำดีเนาะ
อืม Let me treasure you อ่า
Find your treasure เนาะ
เก
ล้ำมาก
๋ ว่ะ
คือมองตอนแรกนึกว่าออกเหล็ก <laughs> แสงๆขึ้นมา
เนี่ยมันก็
เอาเหมือนนะเห็นปะล่ะ นี่ไงอ๋อเป็นเพชร Treasure
ทำเป็นเหมือนยิงเลเซอร์เนี่ย
เออ
เข้าใจคิดเนอะ
อ๋อนี่ไงโผล่มาจากด้านข้าง น่าจะเพลงละสี่ป่ะ
โอ้
สามเพลง
ปีใหม่อ่ะ
ตัดไปเลย
<laughs> ใจก็กูกำลังจะร้องปีใหม่เลย
ตัดไปเลยจ้า อ๋อ มาอีกสี่เนาะ
อืม
อ๋อมาจากซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลาง อาซาฮี
อาซาฮิไปแล้ว
อืม ก็สวยจังเลย
อืม
พอคนเยอะแล้วภาพรวมมันดูกว้างคือมันดูนี่เดี๋ยวเนาะดูแบบดูยิ่งใหญ่ดี
เออ
คุณเมื่อกี้นี่ปะแจฮยอก
เออ
อ๋อ
ยังไงนะทำมือยังไงอะเมื่อกี้ทำไม่ทันอะ อ๋อ
นะถ้าน่ารัก <laughs> โอ้ โอ้
อ๋อ
โอ
มุมโอ้ยมุมสู้งดี
เอายิงเลเซอร์เข้าไป โอ้ยหัวใจเต้น
เออ อุ๊ยเก๋เนอะ
อื ม
นอนองศาได้มากเลยอ่ะ
เขาคิดมาแล้วจ้าเป๊ะมาก
อืม
I love you
มึงดูสันดั้งเออ
อืมจมูก
นี่นะอาซาฮิ
หนุ่มญี่ปุ่นหนุ่มญี่ปุ่น โอ้ย อืม
อืมชอบ
น่ารัก
จังหวะ จังหวะแบบ น้องคนนี้ก็น่ารักนะเจฮยอกน่ะ
เออ นี่ชื่อจองอูใช่ไหมเมื่อกี้
เจดัม
อืม
แต่เนี้ยชอบหน้าของอาซาฮิอ่ะฉันชอบความแบบหน้าน้องจะดูเฉียวๆดี
เมื่อกี้มาชิโฮะเนี่ยมาชิโฮะ เออ
อืมมีกัดปากเบา
ไม่ทำนองมาดูจะช้าดูแล้วแบบเป็นอีกแนวเลยเนาะ
ๆเออ
เพราะดี Let me treasure you treasure you treasure you เนี่ยมันนะ
อืม จะมาเต็มเพลงหรือไม่
อ๋อ
อืม เสียงน้องมันเท่ดีอะฮารุโตะ
ฮารุโตะดูขายาวมาก
โอ้
แรปแรปแรปมา <laughs> ท่าน่ารัก
<laughs> รันรันรัน
โอ้ inner ดี
เออ
เนี่ยชอบท่านี้อ่ะ
เออ ปรึ๊ดมันเป็นชอบเลยเนาะ
เออ โอ้
เนาะ
นอ เด้งขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
เออ
โยชิโนริใช่ไหม โอ้
ยังไม่ชัดอ่ะ มาแล้วอาซาฮิลูกแม่
<laughs> อืม
โอ้ยนะเมื่อกี้ปะ
น่าเซ็กซี่
โอ้ไม่ธรรมดานะเด็กคนนี้ อืมยาวอันนี้ ดูดิเห็นปะน้องหน้าเฉียวอ่ะ
เออ หน้าดูเท่ดีนะ
โอ้
จอง อ่า
<laughs> ปุ๊บขึ้นมาเอ
เด้งปุ๊บขึ้นมา
อ
<laughs>
อย่า อย่า ปะปะย่าก็มา เหวี่ยงแบบ ปะปะย่าป๊อกป๊อก
อ่า ตำส้มตำ
เอ๊ะ เอ้ยดีนะ
นี่จบแล้ว ดี
ดีนะ
ถือว่า เป็นเท่าไหร่เนี่ย8 นาทีที่มีคุณค่า
8 นาทีที่มีคุณค่าโอ้เด็กๆอ่ะ
ถือว่าดูเพลิน
เนาะเนาะเนาะแต่ดีที่เพลงสุดท้ายเขายังพอแบบจะเจาะหน้าให้เราพอได้มองน้องบ้างว่าแบบเฮ้ยคนนี้ใครใครใครอะไรอย่างเงี้ย
อ่า คือต้องดูซูมเองเพราะเหมือนกับว่า
โอ
<laughs> ไม่ค่อยซูมให้
้ ใช่ใช่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ถือว่า น้องดี
เออถือว่า
inner ด
เป็น
ี
วงที่ ยังเปิดตัวได้ไม่นานแต่ว่าถือว่าทำผลงานได้ดีแล้วก็เป็นที่รู้จักได้อย่างรวดเร็ว
เหมือนว่าเขาเป็น เป็นทีมที่น่าจับตามองอีกหนึ่งทีมของเด็ก
อืม
rookie รุ่นนี้
เจนใหม่เนาะ
gen นี้ใช่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบต้องจับตาดูก็ถือว่า
ถือว่าชื่อเสียงก็คือ แบบรวดเร็วพอสมควรแล้วก็ผลงานก็ถือว่าแบบปังในระดับที่ค่อนข้างสูงมากูเหมือนกัน
ถูก ด ถือว่าแบบพอขึ้นมาแล้วก็ปังขึ้นไปเลย
อืม ใช่
ก็ถือว่ายังไงก็เดี๋ยว
เออแล้วก็แบบน้องได้รางวัลด้วยนี่ใช่ไหมของมาม่า
ใช่ไหมน่าจะใช่นะโอ้ก็ถือว่า ไม่ธรรมดานะกับการเปิดตัวของน้องกับการที่เพิ่งจะแบบเดบิวต์มันไม่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้แต่จริงๆเขาก็มีรายการมาก่อนนั่นแหละ
เออ ใช่
มันก็เลยก็สมเขาถือว่าสมมงอยู่ ที่ได้รางวัล
แบบถ้าเป็นนางงามก็คือสมมงเออแบบ
ก็สมมงอยู่การที่เขาได้มานะคะยังไงก็ดูว่าจะต่อไปจะเป็นยังไงเป็นในทิศทางไหนสำหรับคลิปนี้เราก็ไปกันก่อนค่ะ
อ่า ครับเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ